ไม่
อ่ะไปไป
ฉันบอกไป
ก็
ไป
เปิดการแสดงรอบนี้อะไรกับเราก็มาให้กำลังใจกับ
ดูฝั่งนี้ก็อยู่เลย
อ๋อ
ทุกคนทุกรอบเลย
ใช่ค่ะ
มาดูกี่รอบแล้วถ้าพูดถึง
มีโอกาสได้ดูแค่2รอบเองค่ะ
โอ
ก็คือ้รอบเมน run through แล้วก็รอบที่เป็น preview ค่ะ แต่ว่า ได้ดูทุกวันเลยค่ะ แบบ <laughs> รอบ exclusive มากก็คือเขาตั้งใจซ้อมมาก ร้องเพลงทุกลมหายใจเลยจริงๆอืม
เราเกินคาดกับตัวเขาไหม
ก็รู้สึกว่าแบบ เราพอมาดูคือเราได้ยินเรื่องเล่ามาตลอดว่าซ้อมเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าพอเรามาดูบนเวทีจริงเนี่ยมันเหมือนว่าแบบโหพอมันเป็นภาพเต็มแล้วเราเซอร์ไพรส์มากว่าสิ่งที่เขาตั้งใจมาตั้งด้วยตัวเขาแล้วก็ตัวนักแสดงร่วมเองคือมันแบบมันสุดยอดมาก energy มันดีมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูจริงๆ แล้วก็ดีใจที่เขาทำมันได้ค่ะ
เราตอนเรารู้พวกเราบอกอะไรเขาไหมฮะ feedback จากเราเอง
อุ้ยหนูก็บอกว่าแบบเออภูมิใจในตัวเขาอะคือหนูไม่รู้จะพูดอะไรเลยแค่ว่าเออไม่รู้เขาทำได้ยังไงกับการที่ว่าเลี้ยงพลังงานขนาดนั้นจำบทได้ยาวขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ดีใจค่ะภูมิใจในตัวเขา
อ่ะฮะ นี่แต่ตัวการเขาจูบนะคะเขาจูบนะคะคุณ
เป็นยังไงบ้าง เราได้ดูซีนที่เขาจูบกันใช่ไหม
ดูค่ะ
เขาจูบจริงหรือว่ามันเป็นแค่มุมกล้องหรือว่าเป็นมุมตรง
เขาจูบจริงค่ะ
เอา
ๆเราห่วงไหมอะพาย
ไม่ห่วงไม่ห่วงหนูได้เลยนี่เราเป็นพันธมิตรกันเราตกลงกันแล้วกับคนเสื้อม่วง
ไม่แต่ว่า เขาให้สัมภาษณ์ว่าพายต้องทำใจนะครับเพราะว่าเขาจูบจริงทุกรอบ
ว่า ใช่ใช่ก็เออไม่เป็นไรค่ะหนูยอมให้เขาได้2 ชั่วโมงในละครเพราะที่เหลือเป็นของหนู
จริงๆมีแสบมีฝากอะไรเขาไหมว่าจูบเบาๆจูบน้อยๆเดี๋ยวปากเปื่อย
อ๋อไม่ไม่ค่ะเต็มที่เลยเพราะว่าอยากให้แบบว่าเข้าถึงตัวละครต้องเป็นนกกับกล้องใช่ไหมคนดูจะได้แบบกรีดกราดเพราะว่าพายเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ว่าแบบจะมีจูบจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคนก็ดูแบบเซอร์ไพรส์ช็อตนี้มากก็ฝากคนเสื้อม่วงด้วยนะคะ
อ่า
แต่เขาคุ้มมากเลยนะ
แล้วมีการบอกเจมมาไหมว่าจูบให้มันดูแบบว่าเกรงใจเราบ้างเรานั่งดูอยู่ข้างล่างจิกเบาะอยู่
ไม่ไม่หนูบอกว่าเต็มที่เลยค่ะเต็มที่เลยนะคะ
ดูหน้าเราดูหน้าเรา
ไม่แต่พายรู้ล่วงหน้ามาอยู่แล้วใช่ไหมว่าจะมีการจูบจริงแบบนี้
พายรู้อยู่แล้วเพราะว่าคือตอนที่พี่เจมได้บทมาค่ะพายมีโอกาสได้เหมือน read through ไปกับเขาด้วยคือช่วยเขาอ่านด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้ว่าอุ้ยมันมีฉากจูบนะอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูอ่ะไม่อะไรเลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นเพราะว่าจะไม่เห็นพี่เจมในภาพแบบนี้แน่นอนอ่ะเราก็รู้สึกว่าอุ้ยอยากเห็นอยากเห็นมาก
กับความเจ้าชู้เขาเราได้เห็นบนเวทีมันเป็นยังไงอ่ะ
ๆรู้สึกว่า
เราแบบนี้ไม่เคยเห็นเนาะ
ใช่ใช่รู้สึกว่าน่ารักดีรู้สึกว่าชอบที่ทุกคนจะได้เห็นมุมที่เขาสนุกสนานในมุมที่เขาขี้เล่นซึ่งเขาอ่ะมีอยู่แล้วแค่อาจจะไม่เคยแบบว่าใช้มันอะไรเงี้ยก็ บอกเลยว่าใครมาดูจะเป็น2 ชั่วโมงที่จะได้เห็นเจมส์มาเป็นอีกแบบหนึ่งแน่นอนแล้วจะถูกใจแน่นอน
แล้วก็การ ว้าวถอด
อ๋อใช่ใช
แล้วก็การเต้นที่
่
มันอาจจะ
ไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่เคยเห็นเลยแบบว่าเขาเต็มที่มากจริงคือทั้งเรื่องร้องเรื่องเต้นเรื่องการแต่งกายคือตอนแรกอะพายคิดว่าเขาจะถอดเสื้อธรรมดาเหมือนแบบว่าถอดเสื้อเฉยๆแต่ปรากฏว่าเขาอะใส่แบบมีชุดเฮ้ยห้ามบอกห้ามบอกเขามีชุดพิเศษค่ะทุกคนแต่จะบอกเลยว่าแบบพิเศษมากอะทุกคนต้องมาดูต้องมาเห็นมันยิ่งกว่าการถอดเสื้ออีก
อ่ะอย่าเอา
เออใน
แล้วพี่เจตั้งใจมาก
ย้อนกลับไปตอนวันแรกที่เขาเล่นเสร็จรอบแรกเลยเขาได้ไปเล่าอะไรให้เราฟังในความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เขาก็มาตอนที่เหมือนซ้อมทุกอย่างเสร็จมาแล้วเขาก็มาเล่าวันเนี้ย
อืม
run through ครบทั้งสององค์แล้วแล้วก็รู้สึกว่า energy มันดีมากแล้วเขามีความสุขมากตอนแรกเขาเหมือนแบบเอ๊ะเราจะทำได้ดีไหมนะแต่พอเขา run through ครบเนี่ยเขารู้เลยว่าแบบเออเขาจะทำสิ่งนี้ให้ได้แล้วเขาอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆว่าเขาตั้งใจมากขนาดไหน
ที่เขามีความสุขที่เขาเล่นได้ดีขนาดนี้เป็นเพราะว่าเรามาให้กำลังใจเขาเกือบทุกรอบหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นได้
แต่ว่าหนูบอกเขาตลอดเลยใช่ไหมว่าจะมาดูไม่มีเซอร์ไพรส์
ใช่ใช่ไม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 ่มี
อ๋อ ที่คิดว่าแบบโอ้เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยสักรอบหนึ่งเพื่อให้เขาตกใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าเขาน่าจะจับได้ก่อนแน่ๆเลยแต่ไม่มีไม่มีหนูเดี๋ยวหนูก็จะมาดูอีกรอบสองรอบยังไม่แน่ใจเมื่อไหร่
อ๋อ เธอเหมากี่รอบเธอตั้งใจว่าเธอจะดูกี่รอบ
อุ้ยคิดว่าอีกสักอุ้ยไม่รู้เนี่ยหนูว่าหนูควรจะเซอร์ไพรส์เขาดี
เออ
โอเคงั้นหนูจะไม่บอกเดี๋ยวเขาได้ดูคลิปนี้เดี๋ยวเขารู้
อ่าฮะแต่ตอนเสร็จปุ๊บเขาก็เซลคุณตลอดเลยนะครั้งรอบที่แล้วเขาก็แซวว่าแฟนมาดูอย่างนี้เลยนะ
อ๋อใช่ใช่หนูตกใจมากเลยหนูบอกว่าอุ้ยไม่คิดว่าเขาจะ <laughs> ค่ะก็เขินค่ะเขิน
โอเคปะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ได้ค่ะอุ้ยตรงนี้ร้อนมากเลย
กล้องนี้ก่อนนะคะ โอเคหนึ่งสองสาม ขอแนวนี้นะคะ โอเคกล้องนี้นะลูก